กดแชร์ออกไปเซ เร็ว กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,000 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
กดไลค์กดแชร์
เร็ ว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
มาเร็ว
เขาไปเร่งเขาเลยเขากลัวกันหมดนะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ อย่าถามสองพยางค์นะคะการงาน มีปัญหาการงานอะไรถามมาเฉพาะเจาะจงนะคะการเงินอย่าถามการเงินสองพยางค์นะคะ ถามอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องการเงินแต่ว่าก็คือเฉพาะเจาะจงไปเลยอย่างเช่นแบบ เอาดู3วันเนาะ จะได้เงินเข้าบัญชีภายใน3วันนี้หรือไม่ อย่างเงี้ย ให้ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นค่ะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ ถ้าพิมพ์ไปแบบนี้แล้วใครจะมาพิมพ์ต่อ
มี คนมา เร็ว
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ วันนี้โอสวยไหม
ดูดีมีสไตล์เลยโอ
เอาพระออกเอาพระข้างในดีกว่าเนาะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล
แชร์แล้
้
ว
วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
แปลว่าอ๋อวันนี้คนไปติดตามไอ้นั่นหมดเนี่ยนะ
การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะถามครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะอย่าถาม2พยางค์นะคะมีปัญหาอะไรถามเฉพาะเจาะจงมาได้เลยค่ะ
นะ เขารู้ไงว่าจะชนะ เร็วกดแชร์ออกไปมาแล้ว
แชร์แล้วค่ะอ้อม32วันที่16นี้จะได้รับเงินหลักหมื่นบ้างไหมคะ
ดูจากหน้าไพ่เลยนะ ว่าเจ้าจะมีสิทธิ์ได้เงินกับเขาไหม
เงินหลักหมื่นเลยนะ
นะ
โอ
มีถ้าเสี่ยงดวงมีโอกาสได้ไพ่ว่างั้นนะ
้
ถามว่ามีโอกาสได้ได้ยังไงไพ่ใบนี้เป็นไพ่อะไรที่มันเสี่ยงดวงมอมเมาทั้งหลายมันมีโอกาสสูง โดยท่านอาจารย์โอ้นะ ผู้อ่านไพ่อย่างแม่นยำนะ
อาจารย์ท็อปนี่เป็นคนทำนายเมื่อกี้นี้นะเห็นอยู่ใช่ไหม อ่ะใครก็ได้นะคะที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
มา
ดูเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ถามเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะอย่าถามสองพยางค์นะคะการงานอะไรเงี้ยการเงินอย่างเงี้ย ถามไปเลยเฉพาะเจาะจงไปเลยการ32แชร์แล้วนะคะคนคุยชื่อตั้มจริงจังกับเราไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปอย่างชัดเจนแน่นอน
สถานะคนคุยนะคะ
ดีมีเมตตามหานิยม
เขาจริงจังไหมหรอเขารักเรานะแต่เป็นความรักแบบ
ดูดีนะ
ไม่สงวนกายใจอะค่ะแบบว่า รักแบบอยากได้ร่างกาย และจิตใจ แต่ว่า ก็ต้อง มันก็เป็นไพ่ความรักอะนะอาจารย์ทำนะ
มันเป็น The Lover
The Lover อะเพียงแต่ว่า
มันเป็น The Lover
อาจารย์ไม่บอกถึงขั้นว่าคุณจะได้แต่งงานกันหรืออะไรนะแต่ว่าไพ่มันดีสำหรับความรักที่แบบว่า
มันดีสำหรับความรักเอาแค่นี้แหละ ตอบแค่นี้พอ มันดีสำหรับความรักอาจารย์ตอบได้เท่านี้
บอกไปแล้วอะ ตั้งแต่แรก นะคะ คุณอ้องขอบคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักแบบเรื่องชู้สาวนะคะ อ่ะรออีกนานไหมเนี่ย
ครบเวลาแล้วไปดีกว่าโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอก็ได้เป็นประธานกันไปแล้ว ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID RINE O Series 15นะ
สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพค่ะรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาล บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูค่ะรับสอนไพ่ยิปซีขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปครับบารมีจอมเทพเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 และ ID ราย AJTOP19 นะ เอาละหมดเวลาลงแล้วไปแล้วนะครับนะ